สวัสดีครับผม ก็ขี่หาผึ้งหามิ้มนะครับ วันนี้ออกมาไกลหน่อยนึงนะครับ ผ่านมาค่อยๆขี่ก็หามิ้มไปด้วยนะครับผม เจอครับผมข้างทางเบลเลอร์และหัวน้ำ แก่หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะผูกหลังไว้นะครับ เอาแต่หัวน้ำ ยังไม่รู้จะตัดยังไงแล้วอ้วน <laughs> เครือเถานะครับผมเครือเถามันเยอะ ปึ๊บ โอ้โหลมแรงมาก ลมรถนะครับ10 ล้อนะครับ อะไรหนู
รถผ่านทีลมปลิว
ขับกันไว้นะครับผมอันตราย เนี่ยครับผม หัวน้ำ ยังแจ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ต่ำๆนะครับผมเพราะว่าสูงขึ้นไปผูกไม่ได้นะครับ ว่าเอาสายรัดไม่สองสายเนาะ มาตรงนี้มาตรงนี้ตามนะครับเห็นนะตามรังนะครับผม ตรงไหนดีวะวัน เรียบร้อยนะครับผม จากข้างบนนะครับเอามาไว้ข้างล่างนะครับอยู่นะครับ จะทำต่อหรือว่าไม่ทำต่อแต่ที่สำคัญน่ะมันถอด ตัวอ่อนนะครับผมออกไปหมดนะครับ ก็ยังดีกว่าตัดไปทิ้งนะครับเพราะว่าแก่อย่างเงี้ยผมขายไม่ได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ เดินดูกันต่อนะครับผมมิมนะครับ อยู่สูงนะครับก็นี่เลย เสียบ ให้มันควันไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็หน่มลงมาเดี๋ยวมาตัดกันนะครับผม โอ้ยควันมันไปไหนอะหนู
มาแล้ว
อันนี้ก็เลือกแตกก่อนใช่ไหมหนู
มันแตกออกมาเป็นพึ่งเลยนะทุกคน
หดยังดูดิ
ไม่หดเลย
ฮะ
มันสู้เลย
เฮ้ยมันจะมาสู้ได้ไง โอ้โหไม่ถึงอ่ะ
หดไปหน่อยนึงแล้วนะ
หดป่ะ โอ้โหผึ้งหลังไปเลย โง่ครบไหม หน่อยนึงตัวให้มันควันหน่อยนึง ถ้าเป่าใส่ไปเงี้ยหดไปหมดแล้ว นะครับเวลาเป่าใส่มันจะหดไปเลยนะครับ ตั้งใจพ่อ
เดี๋ยวจับให้
อยู่จับกิ่งไว้นะ เฮ้ยจับดีๆเพราะว่า หนูนมกิ่งไว้ไม่ใช่อย่างนั้น
แต่นกกิ้งใหญ่ดีกว่า
นะจับไปนะ ปล่อยขึ้นไป เกสรงิ้ว เห็นป่ะอ้วนเห็นเกสรงิ้วไหม มีสีอะไรมั่ง
มีสีม่วงนะครับทุกคนออกแดงๆด้วยแล้วก็สีเหลืองนะครับผม
สีม่วง สีเหลืองหลายอย่าง ขอครับผม ลังไม่เอา
แขวนนะ
ใจดีไม่ค่อยเอาลัง นอกจากวันไหนอยากกินนะถึงเอาไปนะครับ แต่ต้องอ่อนกว่านี้นะครับอย่างนี้กินไม่ได้ มันไม่มันไม่อร่อยนะครับ ก็จะผิด กับเขาสักหน่อยนึงนะครับผม
ยังอยู่
เดี๋ยวจะให้ดูเกสรนะครับเห็นไหม มันจะมีอยู่ พอได้กินอยู่นะครับผมอ้วน ปลูกไว้ตรงนี้ครับผม ใครเห็นคงจะว่ามันบ้าหรือเปล่านะครับ ไม่บ้านะครับ เริ่มมานะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันจะเกาะหรือเปล่านะครับผม เฝ้าพักนึงเดี๋ยวเขย่าข้างบนให้มันลงมานะครับ เรียบร้อยอยู่นะครับ สรุปลงมาแล้วนะครับผม ไปหากันต่อครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ โอ้โหอยู่ข้างทางนะครับ อยู่ติดถนนลูกรัง <laughs> ฝุ่นเต็มเลยนะครับผม เนี่ยครับขี่มาก็มองมาเรื่อย โหสีเป็นถนนลูกรังเลยนะครับ เนี่ยฮะอยู่ใกล้ทาง แต่น้ำไม่มีแล้วครับผม น้ำโอ้โหรู้สึกว่าจะฝ่อปล่อยมันนะครับ แก่ด้วยนะครับผมแต่เป็นเที่ยวสองนะครับ แดงเป็นถนนลูกรังเลยครับผม <laughs>